สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับเกม PUBG Mobile นะครับ อันนี้ก็คือตัว Beta 2.3 นะครับ ตอนนี้ก็มีฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่ถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอน อันนี้จะอยู่ในเชียร์ปาร์คนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ นี่เข้ามาก็มีเพลงมีอันนี้เป็นแบบใหม่นะครับ มีลูกบอล อันนี้ก็คือหน้าตาของเชียร์ปาร์คใหม่ มีให้เตะฟุตบอลนะครับตรงกลางนี่ เนี่ยแต่ที่เราจะมาดูคือฟีเจอร์นี้นะครับ ถ่ายรูปจะมีให้เลือกถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอ อันนี้คือถ่ายรูปนะครับ นี่เราแค่กดถ่ายนะ แล้วมันจะมีเหมือนฉากมาให้เราอะนี่อันนี้ก็กดถ่ายได้เลย อันนี้ฉากที่1ฉากที่2นะครับ อันนี้เป็นใกล้ๆ อันนี้ก็อีกฉากหนึ่ง คือเราไม่ต้องไปขยับกล้องเองนะ อันนี้ก็ถ่ายหน้า ลองกดอีโมดู นี่ อันนี้กดอีโมได้เลยนะครับ เมื่อก่อนต้องกดอีโมแล้วก็หมุนดวงตามาให้ตรงนะ เดี๋ยวนี้สบายสะดวก อันนี้เป็นท่ายืน เป็นแนวตั้งนะครับ นี่ อันนี้ก็อีกรูปหนึ่ง อันนี้ถ่ายข้างหลังนะครับ นี่ แล้วก็ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ วิดีโอ อันนี้เราเลือกอีโมได้เลยนะ เราจะใช้ไหน อันนี้ผมลองใช้เป็น3อย่างเลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือวิดีโอจะเล่นเองเลยนะ เราก็กดอัดหน้าจอได้เลย อันนี้น่าจะถูกใจสายถ่ายรูปกันนะ ฟังก์ชันเนี้ย อันนี้คือผมไม่ได้กดหน้าจอเลยนะ อันนี้มุมกล้องจะแพนไปเองเลยนะครับ อันที่2เป็น multi shot เราเลือกเป็น3 อีโมเหมือนเดิม เดี๋ยวเราดูกันนะครับ จะเป็นยังไง นี่มุมกล้องแบบขยับให้เองเลยนะครับ อันนี้มาข้างหลังฉากที่3ส่วนอันที่3ก็ลองดู นี่ มุมกล้องแพนไปเองเลยนะครับ อันเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ อันนี้ถือว่าแจ่ม สำหรับสายเชียร์ปาร์คนะ <laughs> ที่ชอบมาถ่ายรูปกันอะ โอเค ไปดูอีกอันนึงนะครับ อันนี้อันที่4 คือวิดีโอมีเยอะมากเนี่ย อันนี้อันที่4อ่ะ เราเลือกอันเดียว อันนี้เต้น อันนี้ถูกใจนะ ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนอะ แล้วก็อันที่5นะครับ อันที่5เหมือนกล้องจะหมุนรอบๆตัวเรา เนี่ย กล้องค่อยๆขยับไปรอบๆตัวเรานะครับ อันที่6เป็นแนวตั้งนะครับ เป็นกดอีโมแนวตั้ง อันนี้คือผมไม่ได้กดอะไรบนหน้าจอเลยนะ ผมกล้องขยับไปเองนะ โอเค เราไปดูต่อไปอันที่7นะครับ อันที่7 Solo Dance Dynamic อันนี้เหมาะกับ อีโมเต้นนะ ผมว่า เพราะมันชื่อ Solo Dance อะ โอเค ต่อไปไปดูอันที่8นะครับ 8 ก็ Solo Dance เหมือนกันนะ นี่ อันนี้เหมาะสำหรับรีวิวชุดรีวิวอะไรนะ แต่ คนไม่มีคู่ก็ต้องถ่ายคนเดียวอยู่ดีนะครับ <laughs> อันที่9 เป็นเต้นเป็นตี้นะ นี่ 3 คน อันนี้มุมกล้องจะจับแบบกว้างๆมั้ง นี่ เหมาะ อันนี้เหมาะสำหรับถ่ายหลายคนนะ อันสุดท้ายนะครับเป็น Extreme นะ อันนี้แบบถ่ายหลายคน เดี๋ยวเราลองกด3 อีโมเลยนะ อันนี้คือเป็นตัวเบต้านะครับ จะมีอีโมแค่นี้นะ นี่ อันนี้แบบมุมสูงเลยนะ กว้างๆเลย โห กว้างมาก กว้างจนไม่เห็นคนเลยนะ นี่ อ๋อ แต่กลับมาที่คนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับผม มีถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอนะ ก็สำหรับฟังก์ชันใหม่ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ก็บางส่วนก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่ ยังอ่านไม่ออกนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เหมือน จะมาเรื่อยๆแค่บางส่วนก่อนอะ เพราะอันนี้ยังเป็นตัวเบต้านะ ยังไม่เต็ม เดี๋ยวรอดูกัน 2.3 นะครับ เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน ก็สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ